ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการสวนปัสสาวะแบบครั้งคราวเพศชายนะคะ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ
ขั้นแรกนะครับ คนไข้มีปัสสาวะค้างคาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะมากกว่า ห้าสิบ ซีซีนะครับ ข้อที่ สอง คนไข้ไม่สามารถที่จะปัสสาวะได้เอง ข้อที่ สาม คนไข้มีอาการอุดกั้นของทางเดินปัสสาวะครับ
ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ซึ่งเราต้องการเก็บปัสสาวะคนไข้นะคะ ในการส่งตรวจนะคะ แล้วก็ในคนไข้ที่มีแผลที่บริเวณฝีเย็บนะคะ เราก็จะทำการสวนปัสสาวะนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์การสวนปัสสาวะคนไข้แบบค้างคาวนะคะ ค่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ ค่ะอุปกรณ์อันที่หนึ่งของพวกเราจะเป็นเซตสวนปัสสาวะแบบค้างคาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสายสวนปัสสาวะนะคะ แล้วก็จะเป็นเจลหล่อลื่นนะคะ แล้วก็เซตทำความสะอาด แล้วก็ชามรูปไตนะคะ แล้วก็จะเป็นหม้อรองนอนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นผ้าไว้สำหรับปิดตาคนไข้นะคะ แล้วก็จะมีถุงมือสองชนิดนะคะ ก็จะมีถุงมือสะอาด แล้วก็ถุงมือ dispose นะคะ แล้วก็ถุงมือ sterile นะคะ เป็นถุงมือปราศจากเชื้อ
หลังจากที่พวกเราแนะนำอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการสวนปัสสาวะแบบค้างคาวนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ คนไข้ ดิฉันชื่อนางสาวจินดารัตน์แสงบุญนะคะ วันนี้จะขออนุญาตสวนปัสสาวะให้ผู้รับบริการวันนี้เป็นการสวนปัสสาวะแบบทิ้งนะคะ เนื่องจากวันนี้ผู้รับบริการปัสสาวะไม่ออก คุณหมอสั่งให้สวนสายแบบค้างคาวนะคะ ขออนุญาตผู้รับบริการด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นการปิดม่านนะคะ ปิดม่านแล้วก็จะจัดท่าผู้รับบริการนะคะ ให้อยู่ในท่า dorsal position นะคะ เนื่องจากผู้รับบริการเป็นผู้ชายค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำความสะอาดให้ผู้รับบริการนะคะ นำเซต flushing นะคะ รบกวนเอาหม้อนอนให้กับผู้รับบริการด้วยนะคะ ขออนุญาตปิดตาคนไข้นะคะโดยจะทำการล้างมือก่อนที่จะไปจับตัวคนไข้นะคะ เราจะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะคะ โดยจะเปิดเซต flushing ออกนะคะ ต่อไปจะทำการเอา normal saline นะคะ เทใส่เซต flushing นะคะ ค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการใส่ถุงมือนะคะ จะเป็นถุงมือ dispose นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเอาในส่วนของชามรูปไตนะคะ ไปไว้ที่บริเวณใกล้ๆกับผู้รับบริการนะคะ สำลีก้อนแรกนะคะ จะเช็ดที่บริเวณหัวหน่าวค่ะ จากด้านใกล้ตัวไปไกลตัวนะคะ ถ้าหากยังไม่สะอาดนะคะ สามารถใช้สำลีก้อนที่สองเช็ดที่หัวหน่าวได้นะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้สำลีก้อนที่สามนะคะ เช็ดตรงบริเวณ เอ่อ รูเปิดท่อปัสสาวะแล้วก็เพนิสค่ะ เราก็จะรูดหนังหุ้มปลายลงมานะคะ แล้วก็เช็ดวนๆไปเลยนะคะ จนรู้สึกว่าสะอาดดีนะคะ แล้วก็ใช้สำลีอีกก้อนหนึ่งนะคะ เช็ดที่บริเวณรูเปิดปัสสาวะอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เช็ดที่บริเวณเทสทิสนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ จนถึง เอ่อ แอนัสนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเช็ดสะอาดแล้วนะคะ ก็ทำการเก็บอุปกรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสวนสายสวนปัสสาวะแบบสวนทิ้งนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการล้างมือค่ะ เจ็ดขั้นตอนนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการเข้ามาเปิดเซตนะคะ เราจะเช็คก่อนนะคะว่าเซตที่เอาเข้ามาเป็นเซตสวนปัสสาวะหรือไม่นะคะ แล้วหมดอายุหรือยังนะคะ แล้วดูว่าเซตนี้นะคะ ผ่านการทำความสะอาดมาหรือยังค่ะ จากการตรวจสอบนะคะ ก็เอ่อปกติดีค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ การเช็คนะคะว่าเซต sterile หรือไม่หรือยังนะคะ โดยเฉพาะนะคะแถบขาวดำนะคะ ที่บริเวณตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเปิดจากด้านใกล้ตัวไปไกลตัวนะคะ ใช้ผ้าชั้นแรกนะคะ ที่เปิดจับชั้นที่สองนะคะ เปิดเหมือนชั้นแรกเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้หยิบของที่อยู่ในเซตออกไว้ที่ผ้าชั้นที่สองนะคะ จะหยิบโดยจับผ้าชิ้นแรกนะคะ ทับชั้นที่สอง แล้วก็ค่อยหยิบออกมาค่ะ จะหยิบก๊อซออกมาก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะบีบเจลหล่อลื่นลงไปนะคะ ที่ผ้าก๊อซค่ะ โดยเราจะทำการบีบทิ้งก่อนนะคะ หลังจากเปิดครั้งแรกนะคะ หยดลงไปพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเปิดสายสวนปัสสาวะนะคะ ลงบนเซต sterile ค่ะ จากนั้นนะคะ เทน้ำเกลือเพื่อทำการเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ ก่อนสวนปัสสาวะนะคะ โดยเราจะทิ้งเททิ้งก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำเกลือลงบนสำลีในถ้วยสำลีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงมือ sterile คู่ที่หนึ่งใส่เข้าไปเลยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่ถุงมือแล้วนะคะ เราจะทำการเอาก๊อซที่ใส่เจลหล่อลื่นนะคะ วางใส่สายสวนปัสสาวะค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดรอบที่สองนะคะ โดยเราจะเอาสำลีออกก่อนนะคะ หนึ่งก้อนค่ะ และเราก็จะทำความสะอาดค่ะ โดยสำลีก้อนที่หนึ่งนะคะ จะเช็ดที่บริเวณหัวหน่าวก่อนนะคะ เช็ดจากใกล้ตัวไปไกลตัวนะคะ ค่ะ แล้วก็ทิ้งสำลีค่ะ แล้วก็เช็ดจากด้านบนถุงอัณฑะนะคะ ลงไปด้านล่างถุงอัณฑะ และสำลีก้อนสุดท้ายนะคะ จะเช็ดจากบนถุงอัณฑะนะคะ ไปถึงรูทวารหรือว่า anus ค่ะค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนถุงมือนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาหม้อนอนออกจากผู้รับบริการนะคะ ใส่ถุงมือปราศจากเชื้อคู่ที่สองค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ทำการใส่ถุงมือ sterile คู่ที่สองค่ะ โดยใช้เทคนิคปราศจากเชื้อนะคะ ค่ะ หลังจากใส่ถุงมือ sterile คู่ที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการปูผ้าบริเวณอวัยวะของผู้เข้ารับบริการนะคะ โดยผ้าจะมีช่องว่างตรงกลางนะคะ ขออนุญาตนะคะ เราจะทำการสวนปัสสาวะให้ผู้รับบริการหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ แล้วใช้สำลีก้อนที่แยกไว้ก่อนหน้านี้หนึ่งก้อนนะคะ เช็ดที่บริเวณรูเปิดปัสสาวะค่ะ เจ็บนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วใช้มือกดที่บริเวณกระเพาะปัสสาวะนะคะ เพื่อดูน้ำปัสสาวะออกมานะคะ กดจนกว่าจะไม่รู้สึกว่า เอ่อ กระเพาะปัสสาวะโป่งตึงนะคะ ปัสสาวะของผู้รับบริการออกมาหมดแล้วนะคะ เราจะทำการถอดสายออกนะคะ รูดหนังหุ้มปลายลงนะคะ ขออนุญาตนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ และเราก็จะดึงสายสวนปัสสาวะออกมาค่ะ ถอดเสร็จแล้วนะคะ จะให้ผู้รับบริการนะคะ ลุกไปเข้าห้องน้ำนะคะ เพื่อทำความสะอาดอวัยวะเพศนะคะ และเราก็จะทำการเก็บอุปกรณ์ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในการสวนปัสสาวะแบบครั้งคราวค่ะ
สำหรับคำแนะนำให้กับคนไข้นะครับ ให้คนไข้ดื่มน้ำเพียงพอนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ถึง สอง ลิตรต่อวันนะครับ
ข้อต่อไปนะคะที่สำคัญเลยก็คือ หลังจากที่สวนปัสสาวะครั้งคราวเสร็จภายใน หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ คนไข้ยังไม่สามารถปัสสาวะเองได้ค่ะ ให้รีบมาแจ้งพยาบาล เพื่อที่จะทำการรักษาในขั้นตอนต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปการสวนปัสสาวะแบบค้างคาวเพศชายนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับคนไหนนะคะที่ต้องการดูคลิปที่มีความรู้น่าสนใจในคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราสามคนในการทำคลิปดีๆ ให้รับชมต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราและทีมงานขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ